โอ้ โอ้ละนอ ฟังสิว่าเรื่องกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งเสียงกัน กระต่ายวิ่งบ่ทันเต่าไปหอดก่อนกระต่ายนอนพักผ่อนมันอวดว่าโตดี เต่านั่นตีก็ว่าโตเดินซามันก็เลยตั้งหน้าเดินบ่มีเศร้า ถึงหลักไส้ก่อนเขากระต่ายเลยเสียเปรียบฉันสิเทียบความประมาทคือความตายความสิบหายมาถึงตน เล่าท่านทุกคนอย่าอวดตนว่าตัวดีความอัปปีความสิบหายตายบ่หูสึกตัวคนนั่นละมันสัวให้จำไว้ โอ้ยน้อ นวลเออ เดี๋ยวนี้มันฟังเบิ่งก่อนนักปราชญ์อาจารย์แต่อดีตการผัวเมียทั้งคู่เอากันอยู่เมืองพระราณสีด้วยความสามัคคีหากินเลี้ยงปากเป็นคนทุกข์คนยากหาเช้ากินเย็นทุกข์กะทุกข์ถึงเกณฑ์นุ่งสินขาดขาดพ่อกะนุ่งส่งตาบนอนตูบใบตองทุกจนบ่มีของจับขายใบออกเขาบ่มีพ่อกอบขอพื้นมากินทุกจนนอนจำดินฟิงไฟเดือนหาสินก็ขาดทั้งหน้าผ้าขาดทั้งหลังจนได้กินหมกหำเลียใบตองสาดหัวกะบ่ประมาทดูหมิ่นนินทาหากกันคือหน่วยตาผัวเมียทั้งคู่ทุกก็พากันอยู่ส้นตูบใบตองคำก็พากันนอนตามทุกตามยากเมียกะอุปถากตามกือตามมีอาศัยด้วยขันตีอดกันพันเราเฮือนนั่นเพียงหัวเขามุงฟ้าแทบตองเทวดามามองผัวเมียถือสุขทุกกะบ่ได้กูดวิวาทเถียงกันลือไปฮอดสวรรค์เทวดาสิงสาพระอินทร์เลยได้ว่ากับวิสุกรรมก็เลยขับยนต์คำลงจากสันฟ้าลงไปพาเมืองพระราณสีทาไพมีขันติสมควรคือว่ากะสิให้สมค่าความใดอดทนพระอินทร์เลยเป็นคนขี่มาเฮงย่อยหยาดนุ่งแต่ส่งขาดขาดบาดเปื่อยเต็มตัวหัวกะเปื่อยพ่อหัวปากกะเปื่อยพ่อปากเป็นเกกเวกกากวากน้ำเปื่อยมันหิงเป็นคนขี่บะเฮงบ่มีทั้งแว่ ไปทางใดขอเพขอผักขอเศร้าเขาก็บอกให้กายนี้ไปเงื่อนใหม่บ่มีไผให้ใกล้เงื่อนใดจักคนเพราะว่าความคนจนผัวเมียทุกข์ยากเท่าก็เลยออกปากขอผักขอเศร้าสองก็เลยบรรเทาผัวเมียทั้งคู่เลยให้เท่าพักอยู่นอนห่วมเคหาเป็นเพราะความเมตตาจำจวนส่วนใส่เฮือนนั่นหลังบ่ใหญ่นอนเบิดแต่สองเลยให้เมียนั่นนอนกับเท่าขี่บาทผัวก็นอนอยู่ฝากใต้รางทางดินหน่อยหนึ่งคือได้ยินเสียงเมียกับเท่าคือจังปากจังเว้าเกี่ยวกอดกุมกันผัวก็ลุกขึ้นฟังอดใจไว้มากเพราะมีความสามารถตั้งต่อขันตีอดอยู่สองสามที่สี่หนหาเรากะยังดังคือเก่าลอยครั้งพันที่จังว่าอดขันตีเก่าที่เก่าเถือผัวนั่นยังบ่เสียบ่เมียนอกใจตูอดกะอดผ้าโลลอยครั้งพันครั้งเสียงกะดังนำนำจุนสิ้นลาที่พระอินทร์เลยครับนี้ขึ้นเมื่อเมืองฟ้าสองก็ลุกล่างหน้าผัวทุกเมียจนแต่พากันอดทนเวิดขึ้นสอดเศร้าเมียเลยเว้าอื่นใส่สามีพุกพอเท่าสาตีให้มาล่างหน้าผัวเปิดผ้าเห็นแทนทองคำจนว่าหัวตำกันผัวเมียทั้งคู่เลยบ่จักสิอยู่มาลูกมากำมันหลุดมีแต่คำเหลืองเลยเต็มศาสตร์เพราะมีความสามารถตั้งต่อขันตีไผอยากห่างอยากมีมันไดสียากให้อดศพอดปากเพียนพำนำไปให้อดมกอดใจอยาเฝ้าสันดูดอยาเฝ้าหายเฝ้ากูดอุดเนขันตีคนนั่นหายสิบที่ดีไปสิบเรามันเป็นเรื่องแต่เก่าเข้าปูสอนหลานเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านข้างหลานสอนปูมันคงติดคงอยู่บังคับคือกันแต่ข้างดึกดำบันผัวเมียถูกยากยังได้คำเต็มศาสตร์ความอดขันตีจังว่าคำสอนนี่บ่มีเป็นก่อนเทือนลอยอดลอยเยือนยังสิได้ตอนคำไผสีล้ำก่อนนี่หานิท่านมาว่าไผสีล้ำก่อนนี่หานิท่านมาว่าผู้ใดข้าก็แล้วอีนางน้องบ่ว่าหยัง